ครับสวัสดีครับผม Eto Gamer นะครับก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox ทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กันใน map Anime Fighter กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวนะฮะตัว craft shiny นะครับสำหรับด่านใหม่นะครับหรือว่าด่านล่าสุดนั่นเองอะหรือว่าศึกคนชนเทพนะฮะ ก็ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวที่เป็นตัว craft ด่านใหม่เนี่ย จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็เห็นเงาแล้วนะครับน่าจะเป็น พ่อของเราหรือเปล่านะครับ อาดัมนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ ซึ่งผมมีวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีหินนะ ยี่สิบก้อนนะครับ แล้วก็ตัว Mythic Shiny นะครับผม นี่นะฮะก็ก่อนอื่นก็ต้องปลดล็อกกันก่อนนะฮะ อย่าลืมนะผมทุกครั้งนะผมที่ craft นะฮะ ปลดล็อกด้วยนะ สองสาม สี่ห้านะครับผม ซึ่งผมได้ตัวทองมานะครับผมได้ตัวทองมา เอาจริงผมได้ mythic ตัวทองมาครับก็เลยว่าจะ craft มาใช้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ ไหนตัวหนึ่ง อ่าตัวนี้ ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับโอเคนะ โอเคครบนะครับ ห้าตัวนะครับ แล้วก็ตัวทองนะครับผมตัวหนึ่งโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับก็เลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องถอดก่อนนะ ถอดตัวออกก่อนนะฮะ โอเคครับเลยฮะ แต่ว่าดูเงาแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นนั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้คราฟเลยนะ โอเคมาแล้วนะฮะ ก็มาดูกันนะครับผมว่า นี่เลยนะฮะ มันพองเราเองแต่ว่าผมได้เป็นออฟทองมานะ นี่เลยนะครับ ได้ออฟทองมารู้สึกมันยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่โมเดลเดิมนะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นตัว craft shiny นะครับสำหรับ โมเดลนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นออฟทองนะครับผมออฟทองนะ โมเดลก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยนะ อ่ามีวงแหวนด้วยนะครับแล้วก็ข้าวแอปเปิลเนาะ ตัวตัวกลางนี่คือออฟผีนะครับออฟผีก็ ประมาณนี้เลยนะครับออฟโกดนะ ออฟผีนะฮะก็จะตัวจะโปร่งใสหน่อยนะฮะเหมือนวิญญาณนั่นเอง แล้วตัวสุดท้ายนะผมก็เป็นออฟของราชานั่นเองนะหรือว่า Leader สามนะ ก็อันนี้นะครับคือโมเดลดั้งเดิมเลยนะ ก็จะคาบแอปเปิลนะครับผมแล้วก็มีตา ที่แบบว่าเอ่ม นะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีวงแหวนด้วยนะฮะ แล้วก็มีออร่าด้วยนะครับผม ออร่ารอบตัวนะฮะ นี่นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโมเดลนะ ของตัวคราฟชายนี่นะผมด่าน ล่าสุดนะฮะณตอนนี้นะครับผม อ่านี่นะก็จะประมาณนี้สำหรับพ่อนะครับก็มาดูก่อนนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับ อ่า damage level หนึ่งนะครับก็อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนะครับสี่ร้อยสามสิบนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้เลย ใช้ได้นะ ก็มาดู level max นะครับ level max ตอนนี้ก็อยู่ที่สองสองห้านะครับ ก็ยี่สิบเอ็ดทีเลยนะครับโอ้ ยังตึงนะฮะ พ่อยังตึงนะฮะจริงยี่สิบเอ็ดทีนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว damage นะครับเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นไงนะเดี๋ยวผมปิด auto click แล้วกันนะแล้วก็นี่ฮะเปิดเอฟเฟกต์นะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าพอผมเนี่ยตีกี่ที ulti นะครับหนึ่งนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หกตีหกทีนะครับผมแล้วก็ ulti ต่อยนะครับผมต่อยลงพื้นนะ อ่าแต่ส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเพราะว่า damage เนี่ย ก็คือเลเวลตอนนี้มันอยู่ที่อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะก็เลยแบบ damage มันก็เพิ่มตามเลเวลเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะตีหกทีนะครับแล้วก็ตุ้ม ต่อยนะ ต่อยรู้สึกว่าจะสองฮิตหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอปิด เช็คดูก่อนนะฮะสองฮิตหรือเปล่านะครับ คอยดูนะ เอาใหม่เอาใหม่สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ แล้วก็ตุ้ม ตุ้ม สองฮิตนะครับผมเหมือนไนต้าเลยนะ ทำ damage สอง hit นะครับแต่ส่วนตัวผมว่า skill สุดยอดมากครับ ดูนะ เนี่ยตุ้มตุ้ม เหมือนต่อยซ้ายต่อยขวาครับผม ผมรู้สึกว่าโอเคอ่ะ ถือว่าโอเคนะครับก็ ดูครับ ตุ้ม ตุ้ม หืม สุดจัดนะฮะ อย่างตึง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ พ่อของเรานะฮะ ผมรู้สึกว่าหล่อเท่มากครับผม อ่า หล่อเท่มากนะครับ ก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับ เผื่อท่านผู้ชมนะฮะ สนใจนะครับผมอยากจะปั้นนะครับ ใครที่แบบว่าเออสุ่มตัว mythic มา ได้ตัว mythic ธรรมดานะครับ ที่มันแบบ โอ พี โอ พี หน่อยนะ ก็เอาไป craft เป็น mythic shiny นะครับ แล้วก็มา craft อีกทีนึงนะครับ เหมือนผมนะ ก็ได้นะครับ ก็ผมก็ใช้ step นี้เหมือนกันนะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมเนี่ยเอาตัว mythic ธรรมดานะครับ ไปสุ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว mythic เนี่ยมันใช้หินแค่สองก้อนนะครับผม มันใช้หินแค่สองก้อนนะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า มันอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ มันอาจจะซับซ้อนหน่อยก็แค่เอาตัวนี้ครับ mythic ธรรมดาไปสุ่มหา passive ที่ เราต้องการนะครับ แล้วก็มา craft เป็น mythic shiny นะครับผม อ่า มา craft เป็น mythic shiny นะครับ แล้วก็ craft เป็น ตัว craft shiny อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะฮะ ต้องเสี่ยงนะว่า เออ การที่เรา craft เนี่ย การที่เรา craft แบบว่าเป็นตัว mythic shiny เนี่ย มันจะแตกไหม แต่ว่าผมเคยลอง สี่สิบ แล้วนะ แต่ว่ามันแตกครับ แล้วผมก็เลยกระเถิบมาเป็น ห้าสิบ นะ ก็ยังไม่เคยแตกนะครับ ยังไม่เคยแตก ห้าสิบ นะ โอกาสก็ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีต้นไม้มาใหม่นะครับผม มีต้นไม้ดันต้นไม้มาใหม่นะครับ แล้วก็มี ตัว craft นะครับผม ตัว craft ก็จะอยู่ที่ด่าน beach นะครับ ด่าน beach ก็จะเป็นตู้นะครับผม หรือว่าเป็น เครื่องย่อยนะครับ ก็คือสามารถย่อยผลไม้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับผม อ่า ก็ลองมา craft กันดูนะครับผม ก็อัปเดต สิบแปด ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ passive ก็เหมือนเดิมนะ step การ ปั้นตัวละครก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ บ๊ายบายครับ see you again.